ว่แตใส่เลือดมัอนหาทองบอกเด้อผังกันเด้อมูสุพคนมูปิงเ้าเนียยเอาจเป็นยังไงแน่ทางไหนเมื่อไหร่นอกมื่นมื่นเถ่ามื่นโอถะมานตอนตเศ้าแปดสามโมงไงแหละเขาไปมอบตัวกันจะว่าโอ้ยเนาะทางคนกับพต้องพูดย งว่าที่ว่านี่ก็ไปไอ้น้องเวียงคํำเพ่คอยว่าจะไปเป็นงู้วโย่วบันต่งแต้มปต้มเลือ ใช่เนี่ยว่าใช่ทุ่ใช่ทุ่รอมันเน,น,นี่ยใช่้อเตรียมยังนะบาทบาทเออพี่น้องเลยเนาะจาดพักทายสบายดีเด้พอพ่อแม่พี่น้องสบายดีมู่เพื่อนกันบัดสุขสุขคนมันนี่พี่นอ้อยขอบคุณเจอกันอีกแล้วกับส่องจปปะถูกบบุญาระวันแล้วกับพ่อมทางาบ้าเพชรเพิ่นนอน,นอยังพี่บ้าเพชร อ่สีออกไปใส่บาทยาดน้าแล้วก็ตักบาทช้นเก่าเดิมเนาะเหนาะเป็นมือที่ซีบอกเาอยู่อยู่ประเทศเนาะ๋ยว่ที่ซีแต่ว่าใส่บาทล้ทาใส่มือท,ที่สมเนาะมามาโมยังกอดจันปเหีกบ่กพระมรนจัน้เนาะปุดเนาะปุดพัดสุกเสา ชีมือ,อเลยพนะี่น้องเางไเนาะมาอยู่อขอนแก่นพี่น้องเางไมือเนาะเตรียมตวัวเข้าไปที่โรงพยาบาลเนานะหมอบตัหายพางแข่ทา้งมอเพ,นะพันทั้งน้าเพื่อไปพดอาหารเนาะหรือว่าไปให้ทางแพทย์ทา้งมอเพันแนะนำพีน่นะ้องเางไเนาะวันนี้สพานะ้อกหน้าอากาศ แฟนมาส่บาดอีกขึเก่าด้พี่นองเด้เนาะอ่าเนาะจไกาอาวุธกามังบาเพดเพนเนาะสื่อของอยู่ของยากจักเพิร์ลชิมาหรบบอวันนี้พี่นองเลยหลุดมาตั่นเนาะแต่อาวุธช่าเียแนนเบ่งบอเห็นเนาะคนปนิมาเกียร์เงี้ยวไ่บาดปอนมาเหมือนเนาะมเห็นตามเห็นทหารเอาจีมูปิง ไปนะครับน <go yoga> ี่อโอ้ยพี <what> ่น <transaction third> ้องจะซื้อเครืองตนมขนมไปใช้พี่น้องนะายาวายากันหางเฮ้ยไปพี่น้องผามนันนแ้นกันไปราเห็ให้รดมาแล้วบอก กลางเลยคะแนนถบปรลายาายังมะเสาร์เนาะเออกับวันนี้เป็นวันวันเสาร์เนาะเสาร์รถบัวลายพี่นังเลยตัวลายพันผักเบี้ยพักงานเนาะถนนโล่งเลยพี่นังอตอนเสาร์พินังเลยแนี่ยถ่านน้ำด้อยตัวว่านกับเรนบาน้องกระทัน เดห่าไดเป็นลารับมือว่างทือว่าซีแดงเหมือนสีแดงบ่คนโตโตบ่ไปซีงลายนั่งีแดงชีขาวมีแล้ววีขาวีขาวใส่สเดียวบ่คอยสอบสีขาวคอยสอบสีขาวคอยเป็นสีขาวลายทำไป โอ้ยโล่งเริ่มมานเนาะวัดเส้าวัดเส้าว,วัดทีคนพักจักบอกอา,าการเบิงบ้งเบาเห็ดเอาอยัางเสบ่บาทบาน่สวัสดีมหค่ะสองขั้นพนม่ดดาบ่ยุดธ่อโทางกาแฟแยกาแฟครับ ห่านขายกับเขาทีนองเลยแต่ว่าเป็นค้าขายโมปิ้งโมมี่โมยุตอ๋อว่าทิตย์ยุตอ้าวอื่นอดกินแล้วใช่เฮาขาไปซื้อเยื่ออะไรวะครับเอาคือเก่าเลยแหละเนาะเอาขอจีไซน์ตักบาทก็ได้อยู่พก็เอาหมูปิ้งนั่นเนาะโม ปูปิ้งเอาสามสุดเจ้ะอ่าสุดละชุดละสามใหม้ครับเอาขับเข่าไี่นังเลยเอา,เอาขอ้าจีนด้วก,กันบ้าครับครับข้าจีนที่กันเราจะไปซื้อขนมเพิ่มเติมใส่ครับ ขอน,นี้มีมมครับโอ้ตกใจบมดเกี่ยวกูมีกูมีขอนี้วจะปิง้งเขาอะไรจะได้ปะบุญเพราะว่าวันนี้วัดเสาร์วอาทิตย์นี่คนบุกคอยร้ายเนาะบางคนพักราชการร้ายเนาะพักเกียร์งานุดเนาะไม่หรายจักบาทครับ,ไม,รบ,บไม่ชิบบาท ขาหนี่วน้ำสามทงุงเสาาที่ผักเป็นไอากาศดีครับนอยอยำเส้านท่งเลยเนาะท่านา่ฝนปรตกเป็นองเลยพอดีมาถึกสุดเท่าไหครับชุดละหกสิชุดหกชิพพอดีของเจ้าลอยเศ้าะของก๋วยหกิ ว่าทำบุญพี่น้องต้องเอาเงินตัวเองเนาะจังสิได้บุญรอสาจะใบหน่อยเนาะใช่ฮดแล้วบปล่าเนเลยชาชีอ่ะกอันนี้สองสุดอันนี้ของคุ้มชุดหนึ่งครับ หกสิบบาททอนสี่สิบบาทโอเคขอบคุณครับอ่าฝากไว้ก่อนจะน่อยก็ได้เดี๋ยวเอาเข่าซื้อน้ำก่อนครับครับโอเคไปซื้อน้ำก่อนเนาะไปยืดเทียมเลยนะขอบินเนาะขอบินเฟียดลอยหยาบมาด้วยโอ้ยไปใช่เนาะไปซื้อน้ำซื้ออะไรก่อนพี่นังเอ้แฟร์นึง ไปไาเนี่ยพ e. ิเศษหันละืมซื้อแต่ใส่บาทลืมซื้อกินเองบาทได้ใช้พไนมาแล้วป้ยังอยู่เนาะซื้อกินเองก่อนบาทเอาหมูปิ้งเนาะหมูปิ้งช้าใหม้เนาะโครม้แล้วก็เขาจีเอาเพิ่มอีกลืมซื้อแต่ใส่บาท ซีกินเองบาทซีกินเองกับสมูปิิงกับสามเนอะโมปิงสามซีกินเองมา้ามราคาเขาเนี้ยสอง เพชรทะเครับพัอันนี้ค่ะอันนี้60ประ0แินแเโอเคทองกโอเค้าบาเพชรชื่อย์ก็เหมือบาแทมนะครับพอไปแยงกอกี่คือครับไม่คากันจะแทมอาลีพี่น้อย ทั้งนนีม้มาแลยมาสององค์หมดนี่พี่น้องมามามาคนมาแล้วพี่พี่พี่แล้วนั่งอยู่นี่อเอเอนล่งนั่ง สมานเนนบโโโ่โดยเนาะนะวนน้่งเอโอเคไหนอยกดยูข้างไม้นี่ก็ได้ใช่่นาอยูู่ี่มีมองแกลงที่นี่ความอาในเผ็ดนะโอ้โหวันก็ได้เนาะฐานเด้อ พ่อ่ากินนังเลยนะว่าเรียบร้อยมันแค่ของเฮ้าด้วย้ะลืมของเฮ้ากี่เรื่องของนังนาเก็บลืมของนาน่าคือมานังกินนังเลยนังละกัดสั้นได้บาทอืม ใครจะมากินข้าวกินแล้วเนาะคิวเราบ่กระมือหิวกรงมือหิวมันได้เนาะอันนี้เราเส้าเนาะแต่ก็ต้องกินคงจะได้แหละแต่ก็ต้องกินไปกินนั่งเลยแล้วเมื่อคืนนอนหลับฝันดีดอยยังอี้เมื่อื่นเนาะเมื่อนี้เนาะเมื่อื่นจะดอยเรียบร้อย กินอยากกินยังชื่อกินหรอเด้ออยากกินยังบพิเศษปะอยากกินยังพิเศษบ้เหมือนนอกจากก๋วยเตี๋ยวเฟอร์ผมอยากอยากมากอยากพิเศษอยากอยู่อยากยังนะอยากกินไก่ทอดกินไก่ทอดไก่ไก่ทอดไก่ทออดบเอคือเมื่อวานนี่บะเมื่อวานไก่ปิ้งเนาะ โดยโดยเรียบุญมันคือทีมงานออกข้างนอกมันเลยเรียบุญสิบอกทีมงานเนาะโดไปย็นตามต้นน้องทางซื้อมาให้นไก่ทอดไก่ทอดแบบไรแบบน่องไก่บ่นน่องไก่ทอดบอนโอ้ยแบบไก่ทอดคือเรากินอยู่ห้านเพาะว่ขาปินนั่นแหละอ๋อโดยโดยโดยเคยเคยเคยทานบนแหงโดยห่านเขามันไก่แบบไก่ทอดทีนี่เนาะโดยนี ไปยุงส่วนน้ำงหม่ก่อนไป <c oughs> กินไก่ทอดคิดอย่ากเนาะโ <c oughs> okay, okay. อเคโอเคน้นะสัธว์กินอะไเนาะก็คือว่าไม่อ่นเนาะเรียบร้อยคือชาวโรงพยาบาลสินองเนาะทั้นะทงบ้านกับพ่อทั้งบ้านสินองเน,น เป็นอะไระเ,เอางบ้านเลยทั้แทงแม่บาตูนพแม่บาตูนใ้มาเพชรยับไปไปนั่งนง,นง,นงเออ,เอ,อแม่แม่บาตูนฮะเป็นชายติงมลยบอ,น,น,อนั่นือเห็นนั่นเบาลีว่าวะแม่บาตูนเป็นชายติงเลยเป็นนาข่อยี่าผนเพื่อ เป็นบาลีเอาน้องอีหยังน้องมีแต่น้องอีหยังวะบ่แม่นนั่งเลียน้องเอ่อเวียงคำน้องเวียงคำไปโรงพยาบาลเดพิ่นอยู่อันนี้ทีมมานี่เนาะอยูมุกกินกินกินอันนี้เป็นทิ้วเลยปั้นเช้ากันปันเช่าก็จะกินกาแฟอ่าที่ไหนกินกาแฟมื้อนี้หานคาเฟ่บ่กคะน้าค่ะบูนซื้อกาแฟกับเซเว่นมากินเนาะโด้ น้องเวียงค้ำหมออย่างจะว่าสายเลือดม้อนหาทองบอกอันเด้อผังกันเด้อุมูสูข้หมูปิ้งข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวเนี่ยหนี่ยโมจูนปลาตัดสิออกระเบิดจากห้องปาดัดออกแล้วตอนนี้อยู่ฟักพื้นอยู่เป็นยังไะอยู่ใส่ใ่บาบูนอยู่สวรรค์เขต พุมกแฟนผ่าตัดด่วนหัวเจ็บแห้งจนจะแตกแบบพอนอ้องน้าเบแบบมันจะแตกหลยผ่าตัดใช้ติ่งนีป้ายแตกเลยโดยแบ,บ็บทาา,า,าวาผนะ่าบทัดผ่พามพ,พาง่ายขึ้นตายพอนอ้องนีาพอน้องน้อนอกนาก็เป็นใช่ติ่งคือกันแบบเจ็บมันมาแบบมันเจ็บแห้งๆเลย่เจะมันแตกลองโทรถามมาตุนมา มันได้เนี่ยแหละเนาะมันเป็นมามันติดต่อกันเลยพี่น้องเลยตื่นหรือวะตื่นแล้วมันร้านร้านนี้นอนอยู่โรงพยาบาลโดยข้อเมร่าโดยโอ้สวัสดีปตูนสวัสดีสบายดีสวัสดีจ้ตูนโดยทบามดีเด้อโดนจีนหอมเด้อ ด้วยก็กินแต่ชอาแท้ไม่ยิงกินหมูปิ้งหมูปิ้งด้วยหมูปิ้งหมูปิ้งแค่หนูหมูปิ้งโอ้ยแเนาะวยพี่น้องมีออตุนเนาะสบายดีพี่น้องไงเด้อออตุนสบายดีเด้อด้วยเป็นได้ข้าแม่น่ะตอนนี้กแอยู่ห้องพับพื้นนี่ละกกยังหมดท่านเล่าเอาขึ้นมา ยี่ห้อม่ใช่จะชัวร์ก่าวนเลยความดันมันขึ้นอ๋อความดันขึ้นก็ได้อายาให้กินแล้วก็กินอีกบ้างเบิ้ลอาการมันมันเป็นไงก็มันเอาขึ้นมาอกกี่แล้วเจ็บแห้งไปบาดแล้วเนาะว่านี้ไม่คิดว่าเราเจ็บมันหล่นในล่างพอเข้าใจอยู่ได้แลนเจ็บมันเทดิงมีก็ได้อืมมันชีแตกปิ ม่มันยากจิบ่ไรกูนะเพราะว่าเออคยเป็นนักว่ากันไร <c oughs> ไม่ได้วู่อ่ะนเจ้าป้าร้อยบ่ะเจ้านะสิบร้อยแล้วเออนะจาเป็นยังไงเนี่ยทางน่ะเมื่อไรน้ะมืน่นการผ่าตัดมืน<อ>ม่นเท<อ>่ามื่นโ้โหการมันตอนเร้าแปดชั่วโมงนี่แหละเขอให,หมอบตัวทั้งแพททั้งหมอเพอน năm xuống tu không rồi năm nè, tù này năm năm này nè, này phao này à, à... <laughs> nhà non là đấy. mười năm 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 bạn năm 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 nè năm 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 ว่าว่อยู่ไล่ขึ้นเติรดได้เนาะแต่ว่าบวกกันบอกแน่แถวแม่น่ะบอกแถวแม่พเนยาติจะลื่นนอเขาจะล้มบ้านไปสิเห็นลูกเสี่ยวเขาจะลงบ้านญาติแต่จะลื่นหมดสิหยอกกันเนาะโวยทั้งใดพี่น้องเลยเนาะทั้งบ้านก็ล้มกันยา่บ้านมุกกระมุกกระเมีบาดนี่ พ่เราชุมช่วเลยก็จะว่าโอ้ยเนาะทางพทดกัพอต้องพูดนะางวันี่ว่านี่ก็ไปน้องเวียงคำเพชรคอยว่าสิไปเป็นงูรวโย่แต่งน้องทำปันปันตาเดงอะไรตาแดงไปเลแมาดูบงทมีหะแล้วเนาะจำเป็นเด้เอาขอบขั้วก่อนแล้ว เตื่นชาบ้านพ่อคือเตือนชาวโอทเสดแมนตื่นชาบ้านที่เก่าองมองเลยฮาทำบุญทำบุญแมนทำบุญก่อนเข่าลงพยาบาลเขาแล้วเราก็ห่วยมีแต่บาดเพลเพราะน่ะแต่ว่าพอดีใช่ค่ะเนาะสองคนนี่แหละอ่าแช่บ่อเขาปูปิ้งหนึ่งแช่ดิบ เดียบเยอะยุ้ขิงเก่งไหนคนเนี่ตุ้ยขึ้นเลยมาตุ้ยขึ้นเลยเริ่มแล้วเนาะเริ่มแล้วนี่นะพี่น้องรายการเริ่มมีน้ามีตวนแล้วอืเดี๋ยวเราเนาะโทรมาถามต้องระตูนพี่น้องเลยเนาะเป็นห่วงเนาะเรโทรถามใทยกันนั่นแหละพี่น้องเลยบอโทรกับเขาได้เลยเนาะคือว่าคนขีดอันตรายแล้วเนาะ ผลานมันมีพี่นองเยตัวตอนนี้ก็อยู nice> ่ังพักฟื้นโดยตาเป็นทีเรร้อยเนาะพ้นเกียนแต่ล่าเรร่อยเนาะโดยโดยโดยนะแต่เนาะเป็นได้การหายถ้าแม่เันซาไได้ด้วโดด้ยได้ดยากอพี่น้องฝากเป็นกำลังใจทางบาตูนด้อยพี่นังเลยเนาะอยู่ทังบ้านเนาะยู่ทางโรงมอแขวงสวรรเขตพี่นองเลยแตา ข้างบนกับคนขี่อันตรายแล้วแหละเนาะงพี่ว่านอนพักฟื้นในพวกบาดพวกแพ้ก่อนเนาะโดยโดยโดยอ่าเสด็จวัาโอ้วันนี้ตกแต่ว่าคึ้มซื้อได้ประตูทั้งบ้านตกอยู่บ่แต่ยังอ่าบุเรียเงียบเงียบมาวันี่ยยังบุเรียนตุ๊กโดยโดย อ่าเจ้าโอเคได้ประตูเด้อพักผ่อซะเจ้าเนาะเปลี่ยนกันนอนเตียงนั่งยืดโดยโดยเตียงหน้าแขกคือกันเด้อแม่อาจารย์ทุกป้ามัจจุบันทุกคนเนาะได้รับผาดันไปไว้โดยกำลังใจให้คือกันโดยขอบใจหลายเนาะสบายดีพี่นดาวสบายดีสบายดีสบายดีเนองสบายดี โอเคพี่น้องเนาะรวมกับโทรทามูทามพวกกอดเนาะมีอนนะไรแม่ทั้งวัดตึนกับแคแน่แล้วไปพี่น้องเลยว่ามึงจะหยุกความเจ็บปวดออกไปแล้วท่านนะ่ะเดียว s e t t i n เนะาะเจ้าเคยเป็นบาดเจเคยเนาะรวมไปยั่งพี่น้องเลยคนเท่าต้องมีทุกคน setting เพียงแต่ว่ามันสิง่าง่มันจเจ็บมือไทยเท่านั้นแหละ โดยคือถึ่งซาเพื่อนบระบุญนี่ยังขอบกลัวบุญนี่ยังมุ้ยไพปาดจะจริงนะคุณน้องแต่ว่าขอบกลัวบุญเองนะเนาะแต่พอแต่แม่ม่านของมีคือลุ่นลูกยังโอ้ดพี่น้องบอก่าได้ขนาดเนาะเพาเว่าไกลจะเจ็บจะปวดกันเด้อคร๋อพี่น้องนนาะมอยเจ็บมอยปวดมอยเจ็บมอยไข่พอเนาะโดยทุกยากคุณนี่มีท่ามกับยามันดอกพี่น้องเลยเพราะว่ไกล กสะใจห้าวเข้มแข็งแบบดูดีไม่แห้งก็สู่ต่อไปเนาะเหนื่อยตื่นมากินได้ยามน,นอนก็น,นอนได้ซึ่งโอเคลราคนเฮาเนาะเหนื่อยเหนื่อยพี่นังเลยเอาบรรยากาศทั้งกระบ,บนจะต้องคลอกกระบนกับคุณเนาะเหนื่อยเอฟซีเบริร์ทุกทานพี่น้องเลยกระบนกับคุณลาพี่น้องเลยสำหรับคำอวยพรอวยใจเนาะกับกระบนสารวรันทุกสันน,นิษฐานเนาะ คอมเมนต์เข้ามา,ายา่างโดนลามพี่น้องเลขอบอคนในหลายประสบคนอิตาเลี่ยนชาวฝรัไทยเอออยู่ในหลากต่างประเทศตั้งทางฟางลาวต่างประเทศพี่น้องเลยแลแ้วแกก็ถึงฐานเนาะทำในพ้อไหคกับบำุงเองเนาะบำรุงเองดีไหมเองี้ยคอยเข้มแข็งน้นองสู้ๆแล้วก็เห็นหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดพี่น้องเลยนะสวัสดรักพี่นาง ขอให้น้องนาเนาะจงผ่านพ้นเรื่องนี้ไปโดยดีเนาะยกความเจ็บความปวดออกได้คือแม่บาตูนบอนเดอร์นะครับวันนี้ของแนวข้างแล้เนาะไปนั่งเลยประมาณนี้แหละเนาะวันนี้กายพนันอะใช่บาทจัดกุกคือเก่าเนาะไปพิน้องเนาะคือเก่าอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอห้ามชมคลิปของวุลสรารวันกับฝากกดไลค์กดแชร์การติดตามเนาะอของวุลสรารวันและทีมงานปัะสบผลส่วนเกิดเป็นกำลังแรงใจติดคิดี้ต่อไปพีน่น้องเลยนะก็ให้เรื่องมาสุมแต่ละคนในทีมงานเฮานำพาผู้เจ็บกู้ปวดกูด้พ่วยมาโรนนงพยาบาลขอให้ผ่านพ้นไปโดยดีทุกทนะ่านนู้นนะครับไปยังติดไปใชโปนอย่างไรพี่น้องเลบมีเคล็ดหนึ่งก็คือการน่องเสือทางลุงจันทร์กันเนาะ จักสี่ได้อนก็ได้พี่น้องกับทางหมอมันก็แนะนั่ไปเวียดนามปุ๊บเองไปไกลบาทนี่โมเมนตใกล้เราพี่น้องกะับพ่อกันก็เข้ามาคอนแก่นแต่ว่าเขาบม่เคยไปจักเถื่อเลยเนาะแล้วก็อันนาเขาเป็นน้องเขาเป็นเนี่ยเป็นแก้มเป่าเนี่ยข้าวเนื้อมะม่วงอกกันอักเสบเป็นมาหาปีนเลยก็ได้เล็กหน่อยสิบสิบสองปีปุผูู้ยิงลูกชาย ผู้ชายรอเท้า,หาหนี่อยากเป็นยังไงลราเป็นเนาะงานงาเป็นในเบดเนานนะป้าสาวบุญสารวันกับเสษตรกรจบคลิปลุงเพียงสมิตรกรพี่น,งงน,น,น้ังเลยเนาะมันอีกอะอนุมทนาสาธุบสุูสุขคนเดอภอวิณินี่กับเพื่อแพ่บุญกุศนในครั้งนี้ครับพี่ครับน้องบุษสุคน เ FC บรรทุกทานได้ซะโปกพีรีมีแห้งสุขกายสบายกายบัตรทุกหัสุขคนเด้ออารมณ์ทนาสาธุเออลาซาล่าลาปีแลาหน่อมเพียงสันิกรขอพรคลิปหนาเนาะโ้ดยข่าวการข่าวว่าบายบายพี่น้องบ๊ายบาย